สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
บวชนั้นสำคัญชะไหนครับ และ
บวช แปลว่าบวชแปลว่าปาวชะ
นี่นะครับและคำถามต่อมาเขาบอกว่าและงานบวชทำไมต้องจัดยิ่งใหญ่ถึงขนาดโดนใบเหลืองเลยอ่ะ
อืม
มึงจัดอะไรกันนักหนาโอ้โหแสดงบารมีกันอุตลุดไปหมดเลยเรียบร้อยกกต.แจกใบเหลืองเลยถูกต้องหรือผิดตามหลักพุทธศาสนาครับ
จริงๆพระพุทธเจ้าออกบวชเนี่ยก็มีเพียงแค่ม้ากันทกะกับนายชนะ เสด็จตามในยามราตรี และเมื่อพระพุทธเจ้าบวชแล้วเนี่ยก็ทรงคืนม้ากันทกะกับนายชนะกลับสู่กรุงกบิลพัส ไม่ได้นำติดไปด้วย ถามว่าการบวชของสิทธัตถะเนี่ยมีใครเสด็จตาม ตอบสิ่งมีชีวิตสอง ก็คือม้าหนึ่งและคนหนึ่ง
อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วส่วน การออกบวชของคนปัจจุบันเนี่ย มีใครติดตาม อย่าว่าแต่ติดตามเลยแม้กระทั่งรำหน้านาค ก็ยังมีอยู่อย่างมากมาย
ใช่ค่ะ
อาตมา สังเกตดูการบวชของคนในยุคหลังๆเนี่ย นาคเป็นเพียงองค์ประกอบ
อืม
ผู้บวชเป็นคนเป็นเพียงองค์ประกอบ แต่ปรากฏว่า คนที่มารำมาดื่มเหล้า
อืม
มาสัมมาเลเทเมา มาจัดการโดยประการต่างๆในงานบวชเนี่ย อันนี้ดูจะเป็นเรื่องหลักในงานบวชด้วยซ้ำไป
อืม
ถ้าเธอไปงานบวชเธอจะรู้สึกเลยทีเดียวว่า งานบวชเนี่ยคืองานบาป
อ๋อ
ก็นี่ไงบาปตัวไม่โอ้โหเราต้องเสียภาษีใหม่เลือกตั้งใหม่อ่ะแล้วกูไปเกี่ยวอะไรกับมึงวะแล้วมึงเอาไปเอาภาษีกูไปเลือกใหม่อ่ะไอ้ควายมึงคิดดีแล้วเหรอ
อืม
ไอ้คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยใช่ไหมครับท่านไปงานบวชไปเลี้ยงงานบวชอะไรจัดเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้
อืม แล้วแต่ว่าอันนั้นน่ะอาจจะเป็นงานกลางคืนนะคะแต่แม้แต่กระทั่งงานกลางวันที่จะต้องส่งนาคเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะโอ้โฮขบวนแห่นาคที่แต่ละคนก็โอ้ดื่มเหล้ากันอย่างเมามายอันนี้ก็ภาพที่ดูไม่ค่อยดีนะ
ข้อสำคัญก็คือรอบพระอุโบสถเนี่ยกลับกลายเป็นการเล่นเถิดเทิงนะ
เออใช่อันนี้อีก <chuckles>
เป็นการเล่นเถิดเทิงและเล่นนานด้วยนะ
อืม
อาตมาสังเกตเห็นพระระดับอุปัชฌาย์เจ้าอาวาส ต้องนั่งรออยู่ในรถตู้ คอยตะแคงหูฟังว่าเถิดเทิงเขาเสร็จหรือยัง
อ๋อ
ฉันก็จะได้ไปเข้าโบสถ์ ไปนำนาคเข้าสู่พิธีอุปสมบท
อืม
จริงๆสาระสำคัญมันอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง ไม่ได้อยู่ที่เถิดเทิงรอบโบสถ์
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ที่การกินเหล้า ไม่ได้อยู่ที่การแห่นาค ไม่มีการนำนาคเอาไปขี่คอเต้นไปเต้นมานะ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่มีการ ให้ใครคนใดคนหนึ่งมาถือ บาตรหรือถือผ้าไตร
อืม
หน้านาครอบพระอุโบสถ
อืม
ทั้งหมดเป็นเนื้องอกทั้งสิ้น
โอ้ในอดีตไม่มี
จริงๆมีเหมือนกันอดีตที่โง่มี
อ๋อ
แต่อดีตที่ฉลาดฉลาดเนี่ยเขาไม่ทำกัน
เขาบอกแล้วเนี่ยถามท่านจันทร์เลยว่าบวชเนี่ยทำไมต้องขี่คอมาทำไมต้องขี่ม้ามาบางคนแม่งขี่ช้างมาเขาบอกมึงจะบวชเนี่ยขายังเดินไม่ไหวเลยแล้วมึงจะไปธุดงค์ได้ยังไงไอ้เวรเนี่ย
อืม
ไหมต้องเอาท่านบรรณวิทย์ไปเทศนะ
เขาบอกมันถูกเหรอวะเหมือนอย่างว่าไม่อยากบวชเลยต้องจับแห่มันเข้าไปบวชนะมันจะบ้าเหรอเขาบอกเหมือนอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องสิครับท่าน
โอ้ใช่ใช่
ก็เนี่ยมันเป็นลักษณะของคนรวยนะ คนรวยเวลาทำอะไรเนี่ยก็ต้องแสดงความมั่งคั่งร่ำรวยของตนเอง
อ๋
อ
ออกไปืให้เป็นที่ปรากฏ
ม
อ
ไม่เช่นนั้นก็ไม่เสีย
อืม
มันก็จะเสียโอกาสในการที่ตนเองเป็นคนรวยคือคนรวยรวยอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องโง่ด้วย
อืม
พอจะเข้าใจไหมที่เขาบอกว่าทำแบบนี้นะลำพังแค่รวยอย่างเดียวทำไม่ได้หรอกต้องโง่ด้วย เหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้าจะซื้อของแบบนี้ลำพังแค่รวยอย่างเดียวซื้อไม่ได้หรอกต้องโง่ด้วย
เออใช่ใช่อืม
ประมาณนั้นนะ การทำกิจกรรมพิธีกรรมแบบที่ท่านบรรณวิทย์แล้วก็คุณแอนพูดมาเนี่ย ลำพังแค่รวยอย่างเดียวทำไม่ได้หรอกต้อง
โง่
โง่ด้วยนะจึงจะทำได้ แล้วคนรวยกับคนโง่เนี่ยมักจะเป็นคนคนเดียวกันนะ
อืม โอ้เหรอคะ
อืม
มักจะเป็นคนคนเดียวกัน
ถ้าเขาโง่แล้วทำไมเขาถึงรวยอะคะ
ก็เพราะโง่เนี่ยจึงรวยอ่ะ
อืม
อ้าว
ใช่ ถ้าฉลาดแล้วรวยไม่ได้
อ้าว
ใช่
อ้าว
ถ้าฉลาดแล้ว
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ก็ถ้าฉลาดแล้วก็จะรู้ว่า อะไรเนี่ยมันควรทำอะไรไม่ควรทำอะ
อืม
นั่นแหละคือคนฉลาดจริงไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว คนที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าบาปไม่ควรทำ
อืม
อืม
บุญเป็นสิ่งที่ควรทำถูกต้องใช่ไหม
อืม อืม
ค่ะ
นั่นคือลักษณะคนฉลาด
อืม
แล้วคนที่รู้บาปรู้บุญเนี่ยจะทำบาปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อืม
เมื่อทำบาปไม่ได้เนี่ยก็รวยไม่ได้
อ่า
<laughs>
เนี่ยผมถามแอนเลยนะครับ ว่าคนอย่างแอนเนี่ยจะมีปัญญาเอาหมูเถื่อนเข้ามา
ค่ะ <chuckles>
20,000 ตู้โดยไม่โดนจับเลยเนี่ยได้เหรอ
เออเออ
มันต้องอภิมหารวยเลยเห็นไหมครับแล้วมันทำอย่างเงี้ยมันทำโง่หรือเปล่า
ใช่
เออเออ
จริงๆการทำบาปให้กับตนเองเนี่ยคือการทำของคนโง่
อืม
พอจะเข้าใจไหมอาตมาเชื่อว่าคนอย่างแอนเนี่ย
อืม
โง่ไม่พอรวยไม่ได้
อื
อืม
เข้าใจไหม
ม
แล้วคนอย่างแอนเนี่ย ถ้าโง่ไม่ก็คือถ้า ไม่โง่ถึงขนาดเนี่ย ไม่ฉลาดถึงขนาดเนี่ย ก็จะไปทำในสิ่งที่คนโง่ๆโดยทั่วไป ที่แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยทำไม่ได้ คือยังไงใจก็ไม่ด้านพอพูดก็
อืม
อืม
พูดเถอะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นอาตมายืนยันว่าคนจัดงานแบบนั้นน่ะ รวยอย่างเดียวไม่พอต้อง
โง่ด้วย
โง่
โง่ด้วย
อืม แล้ว
อืม
ผลกรรมก็ติดไปยาวเหยียดยันกระทั่งผมด้วยแล้วผมไปเกี่ยวอะไรก็ต้องผมเสียภาษีเลือกตั้งใหม่ตั้งกี่ร้อยล้านอ่ะ
ทำไมอะคะ เออ อ๋อ
อ้าวแล้วผมไปเกี่ยวอะไรวะ
ท่านอยู่ในเขตนั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้งบประมาณเราไง
อ๋อ
ใช่
ถ้าต้องเอาใบแดงไปเลยดิมึงจะได้เสียเองไอ้เวรอยากจะเป็นผู้แทนแล้วเงินก็ไม่ยอมเสีย
อืม
ท่าน
อืม
อันนี้กำลังพูดถึงการเลือกตั้งอบจ.ปทุมธานีนะ
ใช่ใช่ฮะ
คือกำลังจะฝากบอกกับ พี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่า ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนผู้มั่งมีโภคทรัพย์ยิ่งยิ่งขึ้นแล้ว ที่จะไม่เมามัวในโภคทรัพย์นั้นหาได้ยาก ข้อแรกนะ ที่จะไม่เมามัวในโภคทรัพย์นั้นหาได้ยาก ที่จะไม่ถึงความติดอยู่ในกามคุณ เพราะเหตุแห่งการมีโภคทรัพย์ยิ่งยิ่งขึ้นนั้น หาได้ยาก และที่จะไม่ประพฤติผิดในสัตว์ทั้งหลาย เพราะเหตุแห่งการมีโภคทรัพย์ยิ่งยิ่งขึ้นนั้นหาได้ยาก
อืม
3ข้อ 1 มัวเมา 2 ถึงความติดอยู่ในกาม
กามในที่นี้คือหมายถึงความต้องการใช่ไหมคะ
ความสบายทางอายตนะ
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม
นั่นแหละคือกาม กามไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์ เรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องหยาบสุด
อืม
แต่กามหมายถึงเรื่อง การบริโภคความสบายในทุกรูปแบบ
อืม
นั่นแหละ 1 มัวเมา 2 ถึงความติดอยู่ในกาม 3 ประพฤติผิดในสัตว์ทั้งหลาย
คือยังไงเหรอคะ
ก็เบียดเบียนคนอื่นไง
อ๋อ
ถ้าไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วคุณจะรวยขึ้นมาได้ไหม
อ
เนี่ยจืริงขณะนี้บ้านเราเป็นอย่างนั้นดีละมีหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนอะไรเถื่อนทั้งหลายแหละนี่แหละนี่แหละ
ม มันไม่มีการรวยแบบสุจริตเหรอคะ
นี่แหละ
คือถ้ารวยแบบสุจริตเนี่ย เขาจะรวยได้นิดเดียวแล้วก็จะรีบจน
อ้าว
เพราะว่า คนที่รวยแบบสุจริตเนี่ย เขาก็รวยจากบุญเก่าที่เขาได้ทำ
อื
แล้วพอเขาได้บุญเก่าเขาก็จะเอาบุญเก่าไปสร้างบุญใหม่
ม อืม
ด้วยการเสียสละความมั่งคั่งร่ำรวยไปช่วยคนนะ
อ๋อ
เพราะนั้นจะสังเกตว่าคนเรารวยแบบสุจริตเนี่ย ดูได้อย่างไรตอบ ดูได้จากการที่คนคนนั้นเนี่ย เอาความรวยไปช่วยคน
อืม
นั่นแหละแล้วสุดท้ายเขาก็จะไม่รวย
อืม
แต่ถ้ายังเก็บกักความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เนี่ย คนคนนั้นก็รวยจากบาปใหม่ ก็รวยมีสองแบบหนึ่งรวยเพราะบุญเก่า
อืม
สองรวยเพราะบาปใหม่
อืม
วิธีการดูว่าคนเราจะรวยเพราะบุญเก่าหรือบาปใหม่ ดูได้จากอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป
นมัสการค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ